ก็วันนี้ก็จะมีบัตรโทรศัพท์เก่านะครับ เป็นบัตรที่ผ่านการใช้แล้วนะครับ ก็เป็นรูปต่างๆเนาะ สำหรับคนที่ชอบสะสมหรือกำลังเก็บสะสมอยู่ หรือชื่นชอบบัตรโทรศัพท์ของเก่าแบบนี้ ก็สามารถทักมาได้เนาะ วันนี้ก็มีมาขายให้ในราคาไม่แพงนะ ในราคามิตรภาพเลยนะครับ